อาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งนะคะ ค่าจ้างที่ 21 ดอลจุด 20 นะคะ ถ้าคูณเป็นเงินปัจจุบันนี้นะคะ เงิน rate เงินปัจจุบัน 22 23 นี่ก็ได้เกือบ 500 บาทต่อชั่วโมงเลยนะ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะ สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ วันนี้ก็กลับพบกับเอเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เอมีเรื่องราวดีๆ มาฝากทุกคนมาเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ เกี่ยวกับอาชีพค่ะ อาชีพที่ทุกคนกำลังสนใจกันมากๆนะคะ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะเพื่อนๆที่ติดตามเอมาช่วงแรกๆนะคะ ก็จะทราบเนาะว่าเอทำงาน 2 ที่ใช่ไหมคะ ที่แรกนะคะเอทำในช่วงเช้าเนาะจะเป็นงานโรงแรมนะคะ ไป cleaner นะคะ ไป cleaning ทำความสะอาดโรงแรมนะคะ แล้วก็งานที่ 2 จะทำช่วงบ่ายช่วงเย็นนะคะ จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารไทยนะ วันนี้นะคะเอมีอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เอทำอยู่มาแนะนำเพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ เป็นแนวทางแล้วกันเนอะสำหรับใครที่มานิวซีแลนด์แล้วอยากจะมาทำงานนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำงานจะเริ่มต้นจากงานอะไรดีนะคะ วันนี้มีงานงานหนึ่งที่เอทำอยู่มาแนะนำไม่รู้เพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเอได้ทำคลิปคลิปหนึ่งนะ เกี่ยวกับอาชีพที่ขาดแคลนนะคะ มีทั้งอาชีพที่ขาดแคลนแบบปกติ แล้วก็อาชีพที่ขาดแคลนแบบเร่งด่วนนะ อยู่ในรายการ Green List ซึ่งจะมีความแตกต่างกันนะคะ ส่วนวันนี้เอจะแนะนำอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เป็นอาชีพที่ขาดแคลนเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้อยู่ในอาชีพที่ขาดแคลนอย่างเร่งด่วนนะ ก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งที่ธุรกิจโรงแรมอะไรอย่างนี้นะคะ เขาต้องการพนักงานนะคะ ก็คือเป็นพนักงานโรงแรมพนักงาน cleaner cleaning ทำความสะอาดนะคะ วันนี้เอได้ไปทำงานวันนี้นะคะ แล้วก็เลยนำบรรยากาศการทำงานมาฝากเพื่อนๆกัน อาจจะเป็นแนวทางแนะนำอาชีพเนาะสำหรับคนที่เข้ามาในนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็อยากจะทำงานเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากอาชีพอะไรดีนะคะ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็รายได้ดีเหมือนกันนะคะไปดูบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นการทำงานประมาณไหนบ้างนะคะ เช็ดนะคะทำความสะอาดนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ามีเศษอะไรนี้ก็เช็ นะคะ ให้เรียบร้อยจัดเรียบร้อย อย่างนี้ก็คือเช็ด จัดให้มันเข้าที่ ช้อนด้วยนะคะก็เช็ด แล้วก็จัด โหห้องนี้เยอะมากเลย คือซิงค์เขาจะเป็นสเตนเลสนะคะแล้วก็ต้องขัดด้วยจิ๊บนะคะให้มันแบบเพื่อที่จะให้มันเงานะคะ พอขัดเสร็จเราก็ต้องเช็ดให้แห้งเลยนะคะ ก็ต้องใช้แรงขัดนิดนึง ก็พอขัดเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็ เอาผ้าแห้งนะคะเช็ด ให้จนขึ้นเงานะ ก็คือเช็ดทุกที่ให้มันสะอาดหมดจดนั่นแหละ เตานะคะบางทีลูกค้าเขาก็ไม่ได้ใช้นะเพราะบางทีใช้เนี่ยเละไปหมดเลยค่ะก็ต้องเช็ด ทำความสะอาดเยอะเลยแต่วันนี้โชคดีที่ห้องนี้เขาไม่ได้ใช้นะ เป็นอาชีพที่น่าสนใจอาชีพหนึ่งนะคะ แต่ว่าต้องใช้แรงงานนิดนึงเนาะใช้ความอดทน ความขยันนะคะ ค่าจ้างที่นี่ก็จะสตาร์ทอยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำอยู่แล้วนะคะ ตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 21.20 เซนต์ต่อชั่วโมงนะคะ เขาจะจ่ายที่นี่จะทำงานจะจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะ ถ้าใครมีประสบการณ์นะคะ เขาก็จะไม่ได้จ่ายให้เราที่ค่าแรงขั้นต่ำนะ เราสามารถที่จะขอได้นะ หรือว่าทำงานไปเรื่อยๆ แล้วแบบการทำงานที่ว่าอดทนขยันทำงานดีทำงานดีทำงานสะอาดนะคะ นายจ้างก็เขาก็อาจจะขึ้นเงินเดือนให้เราอีกนะคะ ก็อย่างของเอนะคะ ก็ทำมาประมาณเกือบ 2 ปีแล้วแหละ เขาก็เห็นในความที่แบบว่าเราขยันมั้งเนาะ แล้วก็ทำงานนานแล้วนะ เขาก็ปรับขึ้นให้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้อยู่ที่ค่าแรงขั้นต่ำนะ ค่าแรงขั้นต่ำ 21 ดอลจุด20 นะคะ ก็ถ้าคูณเป็นเงินปัจจุบันนี้นะคะ เงิน rate เงินปัจจุบัน 22 23 นี่ก็ได้เกือบ 500 บาทต่อชั่วโมงเลยนะ ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะ บ้านเราเขาจะจ่ายเป็นวันนะ แต่ที่นี่เขาจะจ่ายเป็นชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะจ่ายให้เข้าบัญชีเราทุกอาทิตย์นะคะ ไม่ได้จ่ายเป็นเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นอาชีพที่เอมาแนะนำนี่นะคะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็รายได้ก็ไม่ได้แย่นะคะ รายได้ดีนะคะ อาจจะเยอะกว่าเด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารด้วยซ้ำนะ เพราะว่าเด็กเสิร์ฟนี่ถ้าไม่มีประสบการณ์ที่นี่เขาก็จะเริ่มที่ค่าแรงขั้นต่ำเนาะ 21.20 แล้วค่าแรงที่นี่นะคะ ประเทศนิวซีแลนด์เขาจะปรับขึ้นทุกปีนะคะ ไม่ได้อยู่ นิ่งไปตลอดนะคะ ตั้งแต่ที่เอเคยมาทำงานที่นิวซีแลนด์ตั้งแต่ 10 ปีที่แล้วนะ เอได้ค่าแรงขั้นต่ำอยู่ที่ 13 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงนะ ตอนนี้เขาปรับเป็น 21 ดอลลาร์ต่อชั่วโมงแล้วนะ คือนโยบายของรัฐบาลที่นิวซีแลนด์เนี่ย เขาจะปรับขึ้นค่าแรงให้แรงงานในประเทศเขาเรื่อยๆ เขาสัญญาว่าอย่างนั้นเนาะ แล้วปีต่อไปมันก็จะปรับขึ้นอีก ไม่ใช่อยู่แค่ 21 ดอลนะคะ ถือว่าประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศที่น่าสนใจในการมาทำงานมากๆนะคะ เอก็เข้าใจนะว่าทุกคนอยากจะมาทำงาน แต่ว่าก็ต้องดูคุณสมบัติของตัวเองด้วยนะคะว่าจะมาทำงานได้ไหม แล้วก็ในงานของ cleaner cleaning ทำความสะอาดโรงแรมนี่นะคะ ส่วนมากเขาจะรับคนที่มีวีซ่าที่เข้ามาอยู่ในนิวซีแลนด์ได้แล้ว อย่างเช่นคนที่มีวีซ่าเปิดนะคะ สามารถทำที่ไหนก็ได้ หรือว่าเป็นคนที่เป็นพลเมืองนิวซีแลนด์ คนที่เป็นประชากรของเขา แต่ว่าวันนี้เอเพียงมาแนะแนวทาง แนะแนวอาชีพนะคะว่าเป็นอาชีพที่ขาดแคลนอีกอาชีพหนึ่งที่นิวซีแลนด์ต้องการมากๆนะคะ อย่างเมืองที่เออยู่นะคะ คลิปที่แล้วที่เอบอกว่าเมืองที่เออยู่นะคะ เขาต้องการแรงงานมากๆ คือเขาต้องการแรงงานมากๆจริงๆ ตอนนี้นะคะ ตามโรงแรมต่างๆ ต้องการพนักงาน cleaner ทำความสะอาดมากๆ แต่ว่าก็ยังไม่เพียงพอ ยังไม่มีคนมาทำตามจำนวนที่เขาต้องการ เพราะว่าเป็นเมืองเล็กๆ คนอาจจะไม่ค่อยอยากเข้ามาอยู่ เป็นเมืองที่เงียบนะคะ แล้วก็ตอนนี้เข้าสู่ฤดู winter แล้วก็หนาวด้วยนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เอนำมาฝากกันนะคะ คลิปวันนี้นะคะ เอหวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ และอาจจะเป็นแนวทางในอาชีพอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆที่เดินทางเข้ามาอยู่ในนิวซีแลนด์แล้วมีวีซ่าถูกต้องแล้วนะคะ สามารถทำงานได้ถูกต้อง ก็อาจจะเป็นอาชีพหนึ่งที่เพื่อนอาจจะสามารถจะเลือกทำได้เนอะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้จ่ายค่าแรงน้อยนะ ถ้าเรามีประสบการณ์เขาก็จะให้ค่าแรงเราเพิ่มอีก ถ้าเรามีประสบการณ์จริง เราก็สามารถที่จะขอได้เนาะ ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจ เอนำมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็เป็นอาชีพที่ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงอะเนาะ แต่ว่าก็ได้เงินนะคะ ก็คุ้มค่า แล้วถ้าเรายิ่งขยันอดทนทำงานดีนะคะ นายจ้างเห็นในความขยันของเรา เขาก็จะปรับค่าจ้างเราขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เอด้วยนะ กดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ส่วนคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องวีซ่าหรือเรื่องงานหรือเรื่องเที่ยวนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะ แล้วกลับพบกันเอใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย